อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆในคลิปวันนี้จะมาแนะนำวิธีการคัดลอกลิงก์นะครับตัว Shopee Affiliate กันนะครับที่เขามาอัปเดตให้ใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องแปลงไฟล์ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับวิธีการก็คือทำยังไงให้เราเข้าไปในในหน้า Shopee ของเรานะครับสมมติว่าแต่เพื่อนๆต้องต้องสมัคร Shopee ให้ผ่านก่อนนะนะครับสมัครผ่านแล้วเนี่ยเราสามารถคัดลอกลิงก์ที่เราต้องการได้เลยอ่ะสมมติว่าผมมีสินค้าที่ผมอยากทำตลาดอยู่นะสมมตินะครับ เพื่อนๆเลือกสินค้าอ่ะสมมตินี่ผมมีสินค้าตัวนี้ผมอยากทำตลาดสินค้าตัวนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราแชร์ลิงก์เห็นไหม นะครับแล้วตรงนี้เราสามารถ เซฟวิดีโอได้หรือใครอยาก Copy รูปภาพนะครับเราก็ไป Copy รูปภาพเอาก็ได้นะครับเนี่ยแต่ว่าตัวรูปภาพเนี่ยอันนี้เราเรากด กดค้างเอาไว้เนาะกดค้างเอาไว้นะครับกดค้างเอาไว้แล้วเรากดลงบันทึกลงไปเนี่ยกดค้างเอาไว้ได้นะนะครับกดค้างไว้ได้เลยนะครับกดค้างที่หน้าจอไว้มันจะขึ้นมาให้เราบันทึกแบบนี้เนาะอ่ะสมมติผมได้ผมอยากได้สัก กี่รูปดีสี่รูปแล้วกันนะครับเพื่อจะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมพอดีนะครับอ่ะผมก็จะทำแบบนี้ Copy ไปเดี๋ยวผมจะโพสต์สองครั้งนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเนาะอันนี้คือโพสต์ด้วยรูปภาพด้วยแล้วก็โพสต์ด้วยเรื่องของการ ใช้คลิปวิดีโอด้วยนะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับส่วนคลิปวิดีโอเนี่ยตัวคลิปวิดีโอเนี่ยมันมันไม่มีให้เราเลือกโหลดนะเพื่อนๆผมอะไม่รู้ว่ามันจะโหลดยังไงกดค้างไว้มันก็โหลดไม่ได้นะครับเนี่ย กดเข้าไปเดี๋ยวลองกดค้างไว้ซิได้ไหม กดค้างไว้มันก็โหลดไม่ได้เนาะผมก็เลยใช้วิธีการแคปหน้าจอเอานะครับตรงนี้ผมใช้แคปหน้าจอเอาเนาะนะครับต่อไปวิธีการคัดลอกข้อความของเราให้เรากดค้างไว้ที่ตรงข้อความตรงนี้กดค้างไว้เลยนะครับกดค้างไว้กดค้างไว้แป๊บหนึ่งมันจะมีคำว่าคัดก๊อปคัดลอกเห็นไหมครับแล้วก็กดคัดลอกไปครับ กดคัดลอกไปแล้วเอาข้อความของเราเนี่ยนะครับไปวางที่ในโน้ตของเราเนาะในโน้ตในในโน้ตของเรานะครับวางแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับหรือหรือหรือนะครับมีอีกหนึ่งช่องทางนะเพื่อนๆเวลาเรา Copy เมื่อกี้เนี่ยนะครับเรา Copy ใน เมื่อกี้เรา Copy ใช่ไหมครับถ้าเราจะไม่กดค้างตรงนี้เพื่อเก็บข้อความให้เรากดที่ตรงนี้เลยกดตรงนี้แล้วนะกดเลยนะครับกดเลย ป๊าบเข้าไปนะครับตรงลูกศรจิ้มแล้วเรามากดนี่เลยคัดลอกข้อมูลนะ คัดลอกข้อมูลครับแล้วเราก็กลับไปที่ในมือถือในในโน้ตของเรานะครับนี่เลยแล้วก็เอาข้อความมาวางนะครับอันนี้ผมกดลบไปก่อนนะ นะครับอ่า แล้วก็วางไปเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีลิงก์ข้อความมาให้เรานะลิงก์อันนี้นะนี่ลิงก์อันนี้นะครับแล้วก็ได้ข้อความมาด้วยข้อความตรงนี้เอาไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะเอาไปโพสต์กันเราจะใช้โพสต์ใช้ในการโพสต์นะครับอืม ต่อไปเราจะทำการนะครับ Copy ข้อความ Copy ลิงก์นี้ก่อนเพราะอะไรเราจะ Copy ลิงก์อันนี้เนี่ยนะครับไปเช็คว่าลิงก์ของเราอันนี้เป็นเป็นเป็นลิงก์เราหรือเปล่านะเรากด Copy ไปนะครับแล้วให้เพื่อนๆไปเปิดที่ตัวของ Google Chrome นะครับ Google Chrome เนาะ อ่าผมมีตัว Google Chrome แบบนี้ผมก็คลิกเข้าไป ทีนี้ตรงตัว Google Chrome เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะเปิดหน้าไหนมานะครับ บางทีมันจะมีให้เราเลือกเห็นไหมแบบนี้นะครับ เราก็คลิกเลือกเป็นภาษาไทยเนาะคลิกไปนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เรียบร้อย ต่อไปตรงจุดๆตรงนี้ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปครับ คลิกไป แล้วของเพื่อนๆเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อป ของเพื่อนๆนะจะขึ้นคำว่าเว็บไซต์ที่เป็นเดสก์ท็อปคลิกเข้าไปเลยครับ เพื่อทำให้เบราว์เซอร์นี้เป็นเหมือนใช้บนคอมพิวเตอร์เนาะอ่ะคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ หน้าตามจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วเอาลิงก์เมื่อกี้นะครับ เอาลิงก์ที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยมาวาง วางลงไปนะนี่ลิงก์ที่ผม Copy มานะเห็นไหม Copy มานะ แล้วก็กดกดไปเลย กดไปตรงนี้กดไปเลยนะครับไป เพื่ออะไรเพื่อเช็คว่า ลิงก์ที่เรา Copy มาอันนี้นะครับ เป็นลิงก์ของเราหรือเปล่า เป็นลิงก์ของเราหรือเปล่านะครับอ่ะลองคลิกดูนะ อันนี้ผมลองเลื่อนดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องจำรหัสร้านค้าของตัวเองให้ได้นะ เพื่อนๆจะเจอคำว่าเห็นไหม affiliate เห็นไหม affiliate code เห็นไหม affiliate code นะครับ ยู ที เอ็ม source นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือรหัสร้านค้าของเรา ซึ่งอันนี้เป็นรหัสร้านค้าของผมเองนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาก่อนนะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือรหัสร้านค้าที่ผมใช้เอง นั่นแปลว่าอันนี้ก็คือเป็นรหัสร้านค้าของเรา แปลว่าอันเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปแปลงไฟล์และเราสามารถเขา copy ข้อความเนี้ยแล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลย แต่ทุกครั้งในการก่อนที่เราจะไปโพสต์เนี่ยควรเช็คแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคไหม ควรเช็คแบบนี้ก่อน ถ้าเรานะครับไม่ได้ทำแบบนี้ เราทำอีกหนึ่งวิธีอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งวิธีนะ อันนี้คือถ้าเรา copy แบบนี้มันง่ายนะครับ อ่ะทีนี้อีกหนึ่งวิธีสมมุติว่าถ้าบางท่านเนี่ยนะครับคัดลอกลิงก์จากตรงนี้เนี่ยถ้าคัดลอกลิงก์จากนี้มันจะไม่ได้ไปเนาะหรือบางคนบอกว่าอ่ะฉันกลัวว่า จะไม่ได้ค่าคอมจะคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ก็ได้นะนะครับอ่ะสมมุติว่าคัดลอกลิงก์จากตรงนี้นะครับเราจะเอาลิงก์ของเราตรงนี้ไปแปลงไฟล์นะครับไปแปลงแปลงไฟล์ทีหนึ่งอ่ะกด copy ได้ไหมมันขึ้นไหม อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมันช้าเนาะ อ่ะพอเราคลิกนี้เราก็กดคัดลอกลิงก์เลยกดคัดลอกลิงก์เลยนะครับเพื่อนๆพอเรากดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับเราก็ย้อนออกไปเนาะเราก็กดย้อนออกไปนะครับกดย้อนออกไปที่ตรงนี้นะกดย้อนออกไปนะครับ อ่ะย้อนออกไปเนาะย้อนออกไป นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของบัญชีฉันก็คือฉันตรงนี้แล้วก็ไปที่ตัวของโปรแกรมโปรแกรม Affiliate เนาะนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะเพื่อความปลอดภัยฉันขอแปลงไฟล์ดีกว่าวิธีการแปลงไฟล์ก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วมันจะมีแปลงลิงก์เห็นไหมมีการแปลงลิงก์อันนี้คือรหัสของเราจำไว้นะแปลงลิงก์นะครับก็กดแปลงลิงก์เลย แล้วก็เอาลิงก์เมื่อกี้เนี่ยนะครับมาวาง นะครับก็เอาลิงก์เมื่อกี้มาวางมาวางได้เลยไหมครับมันก็จะขึ้นลิงก์นี้มาทีนี้ทำไมถึงเอามาวางตรงนี้การแปลงลิงก์มันมีข้อดีตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถสร้าง sub ได้ครับ sub ไอ ดี ตรงนี้ sub ไอ ดี มีข้อดีคืออะไรการทำ sub ไอ ดี sub ไอ ดี เนี่ยเราจะทำได้ห้า sub ไอ ดี สมมุติว่าเราไปขายที่ไหนครับเฟซ อ่ะเฟซนะครับเอาเป็นภาษาอังกฤษนะเฟซนะครับ เฟซนะอ่ะ sub หนึ่งเฟซ sub สองเป็นอะไรเอ่อทวิตทวิตละกันอ่ะทวิตนะครับ sub สามเป็น U อ่ะสมมตินะแบบนี้เห็นไหมครับเราจะรู้ว่าอ๋อคนคลิกมาจากอันนั้นมาคลิกมาจากอันนี้คลิกมาจากอันนู้นเห็นไหมครับมันจะเป็น sub ของมันแล้วเราก็กดแปลงเลยนะครับกดแปลงเลย นะครับกดแปลงเลยเห็นไหมครับเราจะได้พอเรากดแปลงแล้วเนี่ยกดแปลงไปแล้วเนี่ยเราจะได้ลิงก์หัดอันมาใหม่ให้เรากดคำว่าแชร์ครับกดตรงคำว่าแชร์นะแชร์ครับ แล้วคัดลอกลิงก์ ปั๊บนะครับแล้วกลับไปที่ข้อความของเราเมื่อกี้เนาะ อ่ะแล้วเราก็เอามาวางสังเกตไหมว่ามันจะเป็นคนคนละอันกันนะครับคนละอันกันทีนี้เราจะเอาเอาลิงก์อันนี้นะครับไปเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเป็นของเราไหมนะครับ เหมือนเดิมเข้ามาใน Google Chrome เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาลิงก์ของเรามาวางนะครับลิงก์เมื่อกี้นะแล้วเราก็กด go เลยไปไปได้นะครับเห็นไหมกดตรงนี้นะตลอดนะครับ เห็นไหมแล้วเราก็ลองไปคลิกดูนะครับ ลองคลิกดูเนาะว่ามันเป็นของเราไหมนะครับ อ่ะโอเคก็เป็นเป็นลิงก์ของเราแล้วเป็นร้านค้าของเรานั่นแปลว่าเราก็เอาไปโพสต์ได้ทีนี้เราจะไปโพสต์ที่ไหนโพสต์ได้หมดเลยครับอ่ะอย่างเช่นเราอาจจะไปโพสต์ในเพจไปโพสต์ใน YouTube ไปโพสต์ใน Twitter ใน ไอ จี ในเว็บไซต์ในอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาไปไปโพสต์ได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปโพสต์กัน อ่ะสมมุติว่าผมจะเอามาโพสต์ในในนี้เนาะนะครับในร้านค้าของผมผมก็กดตรงนี้นะครับกดโพสต์นะครับแล้วก็ผมจะโพสต์เป็นรูปภาพก่อนเมื่อกี้ผมไปเอารูปภาพมาสามรูปภาพใช่ไหมครับ ก็ไปเอารูปภาพมาก่อนเนาะอ่ะโพสต์รูปภาพก่อนแล้วกันนะครับก็จะโพสต์เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกดปุ๊บนะครับก็จะมีรูปภาพแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ไปคัดลอกคัดลอกข้อความมา อ่ะคัดลอกข้อความมาแล้วนะครับ กดให้เรากดตรงนี้นะเพื่อนๆเวลาเราจะใส่ข้อความที่เป็นรูปภาพนะครับตรงนี้มันจะมีให้เรากดเห็นไหมคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เอาข้อความมาวางยังไม่ต้องวางลิงก์นะเดี๋ยวเราไปวางใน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 แชทเอานะครับแล้วก็กดย้อนออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับพอเรากดย้อนออกมาแล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่าถัดไปครับก็กดถัดไป นะครับแล้วมันก็จะให้เราเช็คเนาะนะครับเราก็กดโพสต์ไป นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างก็เผยแพร่เลยนะครับเผยแพร่เสร็จแล้วนะครับก็รอให้มันเผยแพร่เสร็จเนาะนะครับ อ่า เรียบร้อยก็กดเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะคลิกดูได้นะครับเพื่อนๆเราก็สามารถคลิกได้อันนี้เป็นรูปภาพได้ไหมมันเป็นรูปภาพนะครับก็คลิกดูได้ เห็นไหมครับคลิกดูได้หรือว่าเราจะคลิกตรงนี้นะครับอันนี้คือผมโพสต์ในแอปเนาะนี่คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปอันนี้ผมคือผมโพสต์ในตัว Creator เนาะนะครับถ้าเราโพสต์ในเฟซมันจะได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยพอเราพอเราพอพอเราเราเข้ามาดูในอันนี้ผมโพสต์จากในตัว เอ่อ Creator ของ Facebook เนาะคือผมโพสต์จากตัวนี้นะผมโพสต์จากตัวนี้นะนี่ผมโพสต์จากตัว Creator Studio ของ Facebook นะครับเออเวลาที่ผมจะเข้าไปดูข้อความเนี่ยในที่ผมโพสต์ไปแล้วเนี่ยผมจะต้องคลิกที่ตรงนี้คลิกที่สามจุดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดตรงคำว่าดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกโพสต์ทีนี้เราก็ไปคัดลอกลิงก์มา อ่ะก็เหมือนเดิมพิมพ์เหมือนเดิมแล้วก็โพสต์ไป นะครับแล้วก็รอให้มันโพสต์เสร็จนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นซึ่งการโพสต์คลิปวิดีโอก็เหมือนกันก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ เออก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคไหมเพื่อนๆจะได้เข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวย้อนออกไปอีกทีนึงทีนี้เดี๋ยวเราลองไปโพสต์เป็นคลิปแล้วกัน อ่ะผมก็เข้ามาในนี้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆใครใช้ไม่เป็นก็ไปโหลดมานะ อ่ะแล้วก็เลือกอันนี้เนาะนะครับแล้วก็เลือกผมก็จะเลือกรีวนะเป็นเลือกเลือกเป็นคลิปรีวนะครับแล้วก็ไปเอาคลิปที่ผมทำคลิปที่ผมไปอัดหน้าจอมาเมื่อกี้เนี่ยมา ไหมครับเนี่ยคลิปที่อัดหน้าจอมาแล้วก็เอามาตัดนะครับเอามาตัดเอามาตัดซะหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะตัดนะครับอันนี้ไม่ได้หกสิบวิเนาะผมก็ตัดนะครับ อืม ไหมครับเรียบร้อยผมตัดแล้วผมก็เอาประมาณนี้ นะครับแล้วก็ เราก็จะเอาไปโพสต์แล้วนะครับทีนี้เราก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเราก็โพสต์เลือก อันนี้ผมทำต่างเองนะเล่นๆนะครับเพื่อนๆอันนี้คือทำให้ดูเนาะส่วนคลิปอะเพื่อนๆเอาไปปรับแต่งตามที่ผมสอนในห้องเรียนเลยเนาะนะครับเอาไปปรับแต่งก่อนนะอย่าโพสต์ไปดักๆแบบนี้เนาะ อ่ะอันนี้ผมทำแค่ทำให้ดูนะครับอ่ะผมก็ไปกับคัดลอกข้อความมาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะผมก็วางเหมือนเดิมนะเพื่อนๆแล้วก็กดโพสต์เลยอย่าลืมใส่แฮชแท็กกันด้วยนะนะครับผมอันนี้คือผมทำให้เพื่อนๆดูเนาะนะครับก็อะไรที่เราเคยเรียนไว้นะครับเราก็เรียนแล้วก็อันนี้ก็คือ ตรงนี้เราจะไม่พิมพ์ก็ได้นะเนี่ยเราลบออกไปได้เลยนะครับ อืม เนี่ยลบออกเนาะอะไรที่มันเป็นไม่เกี่ยวกับไอ้ที่เราจะไอเนี่ยให้เรากดกดลบไปเลยนะครับแล้วก็กดนะครับ แล้วเราก็อาจจะใส่ตรงนี้อาจจะใส่เป็นพิกัดใต้คลิปก็ได้นะครับเราอาจจะใส่เป็นพิพิกัด ใต้คลิป อืม แบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมพิกัดใต้คลิปนะครับ แล้วเราก็กดโพสต์ไปกดแชร์เป็นเป็นรีวไปนะครับกดแชร์รีวไป นะครับทีนี้ระหว่างรอก็กลับไปในโน้ตเหมือนเดิมไปคัดลอกลิงก์มา อ่ะเราก็รอจังหวะมันจะโพสต์ได้นะเพื่อนๆแล้วก็กดตรงสามจุดตรงนี้นะแล้วก็ นะได้ไหมอ่ะคลิกมันอีกทีหนึ่ง น่าจะได้แล้วแหละอ่ะทีนี้ก็เข้าไปดูในกดตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเข้าไปในในเฟซเราแล้วเราก็มาตรงมันจะมีให้เราพิมพ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยตรงพิมพ์นะเนี่ยดูนะ ถ้าเรากดพิมพ์เลยครับนี่นะครับแล้วก็เอาลิงก์มาวางนะครับแล้วก็พิมพ์แบบเดิมนะครับ ถ้าใครจะใส่ emotion สักหน่อยนึงก็ใส่ได้นะถ้าเราถ้าหน้าจอเรามี emotion เนาะ นะครับเออแล้วเราก็กดโพสต์ไปเลยอะ ทำง่ายๆเนาะให้เพื่อนๆดูที่เหลือก็เพื่อนๆไปใส่ลูกเล่นกันเอาแล้วกันนะครับตามตามตามเทคนิคแล้วก็ตามทักษะของเพื่อนๆเลยเห็นไหมครับพอเราได้มาแบบนี้เสร็จปั๊บนะครับแล้วเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะกดแชร์ไปที่เพจไปที่กลุ่มไปที่ไหนอีกเยอะแยะมากมายเราแชร์ได้เลยโอเคไหมครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่เราจะเข้ามา ก็เป็นวิธีการที่เราเข้ามาคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ทั้งแบบคัดลอกแล้วก็แบบแปลงไฟล์นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเราอยากใช้วิธีไหนนะครับ ก็ได้ใช้ได้ทั้งสองวิธีนะ เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเร็วหน่อยก็ให้เลือกวิธีที่หนึ่ง ช้าหน่อยก็เลือกวิธีที่สองนะครับ เราทำได้แค่นี้นะครับ ถ้าวิธีที่หนึ่งมันโอเค เราเราก็แค่คัดลอกลิงก์แล้วเราก็เอาไปเช็คทุกครั้งว่ามันเป็นชื่อเราไหม มันแค่แป๊บเดียวเองนะครับ มันไม่ได้เสียเวลามากนะครับเพื่อนๆ เพราะถ้าเรายอมเสียเวลาเราจะได้เงิน แต่ถ้าเราไม่ยอมเสียเวลาเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมียอดเฮงปังๆ ใครยังไม่ได้สมัคร Shopee นะครับ Affiliate ก็สมัครได้ใต้ลิงก์นี้ นะครับ ผ่านโค้ดของผมได้เลยนะครับ เออ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคไหมอ่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์นะครับ